คุณเคยรู้จักการตลาดออนไลน์แบบ niche market ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคำนี้เรายังไม่เข้าใจมันมากพอ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำออนไลน์ครับ เพราะอาจจะทำให้คุณนะครับเจ็บตัวในเรื่องของค่าโฆษณา หรือว่าต้นทุนในเรื่องของสินค้าที่มันสูงมากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมคนหนึงเลยนะครับที่เริ่มต้นจากคนที่มีเงินเพียงแค่ 13 บาทเมื่อ 7 ปีก่อน แล้วผมมาเจอครับทางรอดก็คือการทำการตลาดออนไลน์แบบ niche market ที่เป็นการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบเฉพาะกลุ่มเลย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเวลาที่เราเข้าไปทำการตลาดออนไลน์อะครับ เรามักจะไม่ได้วิเคราะห์ว่าจะทำตลาด mass market หรือจะทำ niche market ดี หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอ 2 คำนี้มาก่อนเลย รู้แค่ว่าเห็นเขาสต็อกของมาขายแล้วขายดีจังเลย ก็ไปเปิดบิลและสต็อกของมาขายด้วยกัน แต่พอเราขายแล้วเนี่ยมันขายไม่ได้คู่แข่งมันเยอะมากๆนะครับวันนี้ครับผมจะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับการตลาดแบบเจาะกลุ่ม เป็นการเปิดหน้าน้ำใหม่เป็น Blue Ocean นะครับผมจะถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมด 7 ปีของผมนะครับให้ทุกคนได้มาเรียนรู้นะครับผมสามารถพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมารอดมาเหลือด้วยตลาด Niche Market มาแล้วนะครับวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับผมจะเปิดสัมมนานะครับที่โรงหนังเซนจูรี่นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจำกัดเพียงแค่ 200 ที่นั่งนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะหาช่องทาง อยากจะเจอโอกาสสักครั้งหนึ่งอย่ากังวล อย่าลังเลใจนะครับผมมีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ครับ 300 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดครับราคาเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้น คุณจะได้มาเรียนรู้เคล็ดลับวิชาทั้งหมด 7 ปีที่ผมพาตัวเองรอดมาได้ยังไงนะครับจากคนที่มีเงิน 13 บาท ไว้เรามาเจอกันนะครับวันที่ 25 กันยายนครับ